สินสมุทรพูดจาภาษาเขต
ในตาแตกใครอย่าแลดูแม่ข้า เราเสียเรือเชื้อกษัตริย์พลัดพารา นี่ท่านมาแต่ข้างไหนได้เอ็นดู โดยสารด้วยช่วยส่งให้ถึงฝั่ง จะไปยังรัตนาพาราปู จะรับได้หรือมิได้จะใครรู้ เฝ้าแลดูมารดาเราว่าไร
ทหารโจรแจ้งความถามขยาบเห็นเกินวาสนาตนพ้นวิสัย แต่เสียดายหมายว่าจะพาไป ให้นายใหญ่ของเราเอารางวัล จึงพูดปลอบตอบว่า
อย่าประโรปะให้โพดกำกับนายมาผายพัน
เหลวเหห้อมล้อมลงสรุปพลัน ไปกำปั่นลำใหญ่ในคงคา ครั้นถึงเทียบเรียบเรียงข้าวเคียงท้ายแล้วบอกนายว่า
มีนางต่างภาษา จะโดยสารหวานส่งจึงลงมา จะโปรดปราณีนางหรืออย่างไร
ฝ่ายสุรังอังกฤษพีทเพ่งเห็นปลังเปล่งปลื้มจิตพิษสมัย ด้วยลูกเมียยังไม่มีก็ดีใจ หมายจะได้เล้าโลมนางโฉมยง จึงเสแสร้งแกล้งว่า
ได้มาพึ่งอยากให้ถึงฟากฝั่งดังประสงค์
แล้วจัดแจงแต่งห้องให้สององค์ เชิญโฉมยงไปอยู่กับกุมารแล้วรีบร้อนถอนสมอไม่รอรัง พร้อมสะพรั่งเรือเรียงเคียงขนานพอลมคล่องล่องแล่นแสนสำราญเที่ยวรังควานขวางทางมา กลางทะเล ฝ่ายสุรังนั่งที่เก้าอี้ใหญ่กับพวกไพร่กล่าวชวนกันสวนสีให้เหิมฮือนึกนิยมสมคเน ด้วยได้เทวีไว้ที่ในเรือต้องตำราว่า
ดีไม่มีร้ายเป็นแม่ไม้ลูกติดสมิทเหลือจากฝังปลูกผูกมิตรให้ชิดเชื้ออยู่ในเนื้อมือแล้วไม่แคล้วเราแต่ลูกนางขวางกีดอยู่นิดหนึ่ง
คิดรำพึงอ้อมค้อม
จะมอมเหล้า ให้หลับไหลลืมตัวด้วยมัวเมา แม้นซึมเศร้าแล้วจะเกี่ยวประเดี๋ยวใจ
คิดพลางทางสั่งปังกะโลให้ยกโต๊ะเหล้าเข้มมาเต็มไห ทั้งของกินสิ้นทุกอย่างมาวางไว้แล้วเรียกให้กุมาราออกมากินพอกุมารขานขาลาแม่เลี้ยงมานั่งเคียงโจรสุรังดังทวิน นายโจรจับจอกสุราออกมาริน สอนให้กินแก้ทุกข์สนุกใจ สินสมุทรสุดซื่อถือว่าน้ำเขาส่งซ้ำรับสดจนหมดไห เมาสุราตาแดงดังแสงไฟ ช่วยเป็ดไก่เคี้ยวขยอกจนออกเรือฝ่ายฝรั่งนั่งล้อพระหน่อน้อยสอพลอพลอยพูดพร่ำพย่ำพเยอ เสียงหาเฮเสสวนชวนเป็นเกลือกุมาร
เออ เองกับกูมาสู้กัน
เหลวลุกขึ้นมึนหน้าถลาลม ไม่เป็นสมประดีเฟือนเหมือนกับฝัน โจรสุรังสั่งให้ไพร่ทั้งนั้น เข้าช่วยกันยกไปวางกลางที่นอนพระนอไทยไม่เคยเสวยเหล้า กำลังเมาม้อยหลับลงกับหมอนพอสมหมายนายโจรพเนจรให้อาวรหวังประโลมนางโฉมยงจึงแต่งกายชายชำเลืองค่อยเยื้องย่องเข้าในห้องสามสงวนนวลหงกระแทกก้นลงบนเตียงเคียงอนง นางลุกลงเสียข้างล่างให้ห่างกายตะโกนเรียกสินสมุทรจนสุดเสียงเงียบสำเนียงนึกพรันพระขวัญหายส่วนสุรังนั่งยิ้มอยู่พริมพรายพูดพิปรายประสาโจรลูนลำพอง
นี่แม่เจ้าเข้ามานี่อย่าหนีเร้น หรือไม่เห็นหน้าผัวให้มัวหมองมิตาเอ๋ยเคยอยู่เป็นคู่ครองจะมาต้องเป็นไม้ตะกายดิน เอ็นดูเจ้าเราจึงมาว่าจะเลี้ยงเป็นคู่เคียงครองชมสมทวิน ทางแม่ลูกปลูกฝังให้นั่งกิน อย่าดีดดิ้นดึงดื้อทำอื้ออึง ไม่อวดอ้างอย่างพี่นี้จะเจ้า กับผัวเก่าเห็นเปรียบไม่เทียบถึง อย่านิ่งนึกบึกบืนทำมืนตึง ถึงจะอึงอื้อไปก็ไม่พ้น จงผันผ่อนอ่อนน้อมยอมด้วยพี่ เสียดีๆจะได้ยืดเป็นพืชผล
ขอพนักพยักหน้า
มาข้างบน ช่วยถอนขนรักแร้พี่ทีเถิดนาง
ยุพยงทรงฟังอ้ายอังกฤษ ดังพ่นพิษพูดสำราก ทั้งถากถาง มิตอบตามความอาย เห็นหลายทาง นึกแล้วนางแสร้งเสด้วยเล่ห์ลวง
ซึ่งเมตตาว่าจะเลี้ยงไว้เคียงคู่ พระคุณอยู่ข้าพเจ้าเท่าเขาหลวง แต่อย่าให้ได้อายชายทั้งปวง ค่อยหนักหน่วงอย่าเพ้อด่วนทำลวนลาม ทางเดินทางกลางชลา เป็นพาณิชย์สมสนิท เสน่หาตำราห้าม ถ้าถึงฝั่งยังหยุด สุดแต่งาม จะผ่อนตามสารพัด ไม่ตัดรอน ทางลูกน้อยกลอยใจ จะได้พึ่ง ไม่ดื้อดึงดอกจะฟัง ท่านสั่งสอน ใช่จะดิ้นสิ้นชีพ อย่ารีบร้อน
นางผันผ่อนเพทุบายให้ตายใจ โจรสุรังฟังนางว่า
ช่างพูดบิดตะกูดเกเร ทำเผลไพร่ จะพาเจ้าเข้าฝั่งก็ยังไกล อดอยู่ไม่ได้ดอก บอกจริงๆ แต่เมียตายหลายปีเข้านี่แล้ว ยังไม่แผ้วพบรสอดผู้หญิง อย่าปดโป้โวเว ประเวประวิง ถึงตลิ่งแล้วจะไปเสียไกลมือ มิโอนอ่อนผ่อนผันทำปั้นปึง จะให้ถึงปล้ำปลุก สนุกหรือจงผินผันหันหน้ามาหารือ เจ้าจะถือตามตำราว่ากระไร เป็นผัวเมียเสียเรือไม่เชื่อน้อง พี่ได้ลองแล้วก็เห็นไม่เป็นไฉน อย่าหนักหน่วงหวงห้ามความในใจ
แล้วกราบไหว้วอนว่า
ได้ปราณี
สงสารนางอย่างจะดิ้นสิ้นชีวิต กลัวอังกฤษมันจะปล้ำทำบัดสี ต้องเอาใจอ้ายขโมยแต่โดยดี
แม้นหม่อมพี่ขืนใจไม่เมตตา มิขออยู่สู้ตายด้วยอายเขา ทางลูกเต้าก็ยังไม่ได้ปรึกษา ท่านกลับไปให้สินสมุทรมา จะพูดจาอ่อนน้อมให้พร้อมใจ จงหยุดยั้งรั้งรอแต่พอพลบ ข้าไม่หลบหลีกลี้หนีไปไหน อย่าอยู่เกี้ยวเขี้ยวขับ จงกลับไป อโณทัยลงลับจึงกลับมา
ฝ่ายสุรังยังไม่เคยได้เชยชู้ จึงเสียรู้เพราะรักนั้นหนักหนา จะด่วนได้ให้ขัดอัธยา ก็กลัวว่าโฉมฉายจะวายวาง จึงตอบคำทำเป็นว่า
ถ้าเช่นนั้นจะผ่อนผันตามพลัด ไม่ขัดขวาง ขอเล่นนอกหยอกอื่นพอเพลินพลาง อย่าให้ค้างมรสุมเลยพุ่มพวง น้อยหรือน้องสองแก้มดูแย้มยิ้ม พี่ขอชิมโฉมงาม อย่าห้ามหวง ให้เห็นแท้แน่ใจว่าไม่ลวง ช่วยเสียขวงเสียสักหน่อยเถิดกลอยใจ